เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ถ้าคุณก็จะเอาอยู่ ก้อย เดี๋ยวไปมาเลยเดียว
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้อากาศ
อากาศดีเนี่ยถึงว่าต้องรีบเดี๋ยวจะฝนจะลงนี่ มากันพร้อมเพรียงเลยวันนี้
มาจากกรุงเทพเลยเหรอคะ
ครับครับครับ
อันนี้เราชาวพื้นที่ค่ะ จุฬา
โอเคบางหน้าใครบางหน้าเจ้า
นี่จะเป็นสำนักเลยค่ะ
อยู่นี่กันเยอะไหมคะ
เนี่ยค่ะอยู่ กันไม่เยอะมากค่ะเพราะว่า
แต่ไม่มีใครเลย นั่งได้ไหมคะ
ต้นไม้ตั้งคืนได้ไหมคะ
นะคะ จะบังหน้าเจ๊ปูนั่นน่ะ
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารดน้
ปีศาจเป็นเจ้าภาพนะ
ไม่อะไรแล้วผมเนี่ยแหละผมมีท่านประธานผมแล้ว
มอบหมายมอบหมายมอบ
มอบหมายมอบหน้าม
อบหน้าได้ท่านประธาน
ำให้ให้ประธาน
ผมส่งตัวแทน ส่งภรรยาไปแล้วส่งภรรยา
ผมส่งคุณไปบ้าง
ไม่ต้องกลัวมือเปื้อนนะมีผ้าเย็นอยู่
โอเค เป็นสุขเถิด
เจริญเติบโตนะคะ
หนึ่งสองสาม
เอาไป
บอกว่าได้ครับแตกแค่
ในในซองนี่คืออะไร
ที่จุฬาพร้อมกันมา รักเราพูนเพิ่มทวีนิจนิรันดร์ณอุทยานนี้งามด้วยจามจุรี เขียวขจี สาขา ใต้ร่มพฤกษาจุฬาลงเย็น รื่นฤดีรักเราพูนเพิ่มทวีนิจนิรันดร์
เย้ จุฬาลงกรณ์ Can you see ลา อีกทีได้ไหม โบโบเชียกะโชโชบาโบเชียโช Who are we จุฬาลงกรณ์ Can you see ลา
เอาช่างภาพมาหน่อยเลย
นี่เมื่อกี้ก็ถ่ายอยู่นี่หันไปดูสิ กลบให้มันแบบเขาเขาคงลึกพอแล้วนะคะ มามา มามา
นิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีโครงการที่จะปลูกต้นจามจุรี ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงปลูกไว้ ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ได้มีการเพาะพันธุ์เมล็ดนำไปปลูกทั่วประเทศ วันนี้ เราได้รับการประสานงานจากคุณสืบเกียรติตั้งทีขาโชตินะครับซึ่งเป็นเพื่อนนิติศาสตร์ จุฬา ที่อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับบรรยากาศก็ดีฝนกำลังจะมานะครับคิดว่า ต้นจามจุรีที่ปลูกไว้เนี่ยคงจะเจริญเติบโตในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ โดยเร็วนะครับแล้วก็พวกเราก็จะมาเยี่ยม มีโอกาสมาเยี่ยมต้นจามจุรีที่ปลูกไว้ที่นี่ครับนิสิตเก่าที่นี่ก็มากันหลายคณะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ